สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมและก็รองศาสตราจารย์ดรวินเชยชมศรีนะครับ ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มในการนำเลือดจระเข้มาวิจัยให้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของคนเราครับ อาจารย์ได้เล่าไปหลายอย่างแล้วถึงเรื่องของการไปคิดยังไงถึงได้เอามาวิจัย คิดยังไงแล้วก็จะเอามายังไงให้คุณภาพมันดี เหมือนกับที่อยู่ในตัวของเลือดจระเข้นะครับ ก็คิดหัวเข็มเจาะ ซึ่งไม่ใช่หัวเข็มทั่วไปนะฮะป้องกันไม่ให้ความสกปรกความสะอาดได้ ถึงขนาดจดสิทธิบัตรกันเลยทีเดียวนะครับ แสดงว่ามันจะต้องมีความลับของหัวเข็มนี้มากมาย แล้วก็ทำให้รักษาคุณภาพได้จริงใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้วันนี้อาจารย์มีอะไรจะเล่าต่อครับ
นะก็จากหัวเข็มที่อย่างที่กล่าวนะครับเวอร์ชันแรกที่เราให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันนี้มีการพัฒนาไปจนเปลี่ยนรูปแบบไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
แต่ก็ยังดีคุณสมบัติเหมือนเดิม
อาจารย์เป็นคนพัฒนาหรือเปล่าครับปัจจุบัน
ใช่ครับเป็นคนคิด
ยังเป็นอาจารย์ต่ออยู่นะครับคิดอันนี้อยู่ครับ
ครับ แล้วก็มาถึงเรื่องของการที่ว่าทำอย่างไรที่จะให้คุณภาพมันดีเหมือนเลือดสด
ครับ
ใน อดีตเนี่ยอาจารย์ก็เคยไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องวัคซีน
ครับ
นะครับเขาก็ใช้ lyophilize เกลืออะไรอย่างเงี้ยเราเรียน เป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
ครับ
เรื่องการเจาะเลือดเนื่องจากก็เคยอยู่โรงพยาบาลจุฬามาก่อนเจาะเลือดผู้ป่วยเช้าเย็น
อืม
emergency ต่างๆเรามีหมด
โอ้โห
แล้วเราก็มาใช้อ๋อเวลาเจาะต้องทำความสะอาด ที่ผิวหนัง เจาะเลือดออกมาโดยไม่ให้เปิดแผลใหญ่เขาก็จะมีการดูดแล้วก็ไม่ใช่ปั๊มลมดูดพอดีช็อกตายก็ใช้
ครับ
peristaltic pump นะฮะมันก็เป็นเรื่องของกรรมวิธีหรือการผลิตนั่นเองนำมาซึ่ง
อาจารย์มีพื้นฐานทางนี้มา
อนุสิทธิบัตรในการผลิตโดยใช้เทคโนโลยี
อนุสิทธิบัตรในการผลิตยังไงครับอาจารย์
ก็คือเราใช้วิธีการเจาะเข้าสู่ขวดที่สะอาด
ครับ
แล้วผ่านขั้นตอนการฆ่าเชื้อที่เป็นที่ยอมรับของกระทรวงสาธารณสุขนะที่ก็จะให้ผ่านว่าอ๋อคุณต้องมี process อย่างนี้อย่างนี้ถึงจะได้พอสุดท้ายแล้วเราก็นำมาถึงเรื่องการทำระเหิดแห้งซึ่งการทำระเหิดแห้งนั้นก็คือเทคโนโลยีที่แพงที่สุดในสมัยนั้นจนถึงสมัยนี้
ครับ
ยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นการทำแห้งโดยใช้ความเย็นจัด นะซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีเดียวที่เขาก็ทำอาหารให้กับนักบินอวกาศ ที่ส่งขึ้นไปแล้วไม่เสียคุณภาพเขายังกินอยู่ได้กันเป็นเดือนเป็นปี
ครับ
อันนี้เราก็เอามาใช้ปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องของโลจิสติกหมายถึงเราสั่งเครื่องได้นู่นมาง่ายขึ้น
ครับ
แม้กระทั่งประเทศไทยก็มีการพัฒนาเรื่องของ freeze dry แต่ก็อาจจะยังไม่เต็มรูปแบบนัก
มันสามารถพัฒนาได้อีกเหรอครับ
ได้ครับอย่างนั้น
ฟรีสไตล์เนี่ยนะครับโอ้โห
ครับ เราสามารถทำได้หลายรูปแบบนะฮะเอามาใช้
ครับ
อาจารย์ก็เลยจับว่าอ๋อดังนั้นที่กล่าวว่าเราจะทำคุณภาพของเลือดที่ ได้ออกมาให้เหมือนกับของสด เราก็เลยไปเน้นเรื่องการทำ freeze dry เพราะอาจารย์เคยไปทำวัคซีนที่ศูนย์วัคซีนปากช่องสมัยก่อน
ครับ
นะก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาทำกันอย่างนี้เราก็มาพัฒนาทำ พอทำออกมาเสร็จเราก็มีการศึกษาวิจัยต่อ
ครับ
ว่า สิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยที่เราว่าคุณภาพดีเหมือนกับ เลือดสดเนี่ยมันคืออะไร เห็นว่ามีงาน paper หลายอันที่ทีมงานของเราทำมาก็คือ
ครับ
ลองดูซิเอาตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวชี้วัด
ครับ
หลักวิทยาศาสตร์เราก็บอกอ๋องั้นเอา insulin-like growth factor ที่มีอยู่ในเราร่วมกับมหาลัย จุฬาลงกรณ์คณะ แพทยศาสตร์
ครับ
ตรวจพบว่าในเลือดจระเข้มันมี insulin-like growth factor อยู่ นะอินซูลินตัวนี้ก็คือสารที่ช่วยลด น้ำตาลในเลือด ซึ่งมันจะถูกทำลายที่ความร้อน
ครับครับ
งั้นถ้าคนที่เอาไปตากแดด
โอ้โห
เอาไปอบแห้ง ตัวนี้มันจะหาย
โอ้โหนี่
ก็ไม่เหลืออะไรเลยแต่เราพอทำเสร็จเราก็แยกส่วน
ครับเห็นไหมครับ
สดอันหนึ่งทำ freeze dry อันหนึ่งเราก็ขอความร่วมมือจากคณะแพทย์ที่จุฬา
ครับ
ช่วยตรวจซิว่า2ตัวอย่างเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าซีรั่ม
ครับ
กับเลือดที่เราทำแห้ง
ครับ
ไอ้ทดน้ำเลือดที่เราทำแห้งแล้ว
ครับ
มีคุณภาพเหมือนกันไหม
ครับ
เราส่งตัวอย่างถึง30ตัวอย่างอย่างละ30เราพบว่า
แล้วเขาตอบว่ายังไง
ผลที่ได้ออกมาระหว่างเลือดสด ทดน้ำซีรั่มสด
ครับ
นะน้ำเลือดหรือที่เราเรียกพลาสมาเดี๋ยวนี้เขาคิด
ครับครับ
กับที่ทำแห้งคุณค่าไม่ต่างกัน
อ๋อ
พอไม่ต่างกันนั่นหมายถึงว่าตัวชี้วัดอันหนึ่งก็ว่าอ๋อสิ่งที่เราผลิตหรือกรรมวิธีที่เราทำมา มันยังคงสภาพอยู่เหมือนเดิม
โอ้โหไม่ต่างกันเลยนะครับ
ไม่ต่างกันครับ
โอ้โหวันนี้นะครับก็เราได้ทราบอันนี้แล้วนะครับและหลังจากนั้นนะครับอาจารย์วินจะมาพัฒนาต่อไปอย่างไรให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ใช้กันง่ายๆได้เอาประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพนะครับเราจะคุยกันต่อไปตอนหน้าครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์วินนะครับแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ไวรัสโควิด -19 มีอันตรายมากเมื่อเข้าสู่ร่างกาย สร้างเกราะคุ้มกันให้ร่างกาย
เลือดจระเข้แคปซูลวิน ร่วมสนับสนุนให้ทุกคนสร้างภูมิต้านทานไวรัส โปรโมชั่นพิเศษ ขวดเล็กขนาด 30 แคปซูล ราคา 500 บาท ขวดใหญ่ขนาด 100 แคปซูล ราคา 1,500 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร 0818077451
เลือดจระเข้แคปซูลยี่ห้อวิน